สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ไว้หาจุดออกนะครับในการขายตัว IOST นะครับ ผมก็ได้ตีฟิโบนะครับ คราวนี้ผมก็จะเห็นอะไรนะครับ ผมจะเห็นโซน High นะครับ ตรงประมาณ 2.2 นะครับ แล้วก็เด้งทะลุขึ้นไป แล้วก็ร่วงลงมา กลับมาที่เดิมนะครับ เป็นโซนแนวรับนะครับที่ 2.2 เหมือนเดิมนะครับ ในสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็สรุปได้ว่าตรงแนวประมาณ 2 จุดต้นๆนะครับ ประมาณ 2.1 ถึง 2.2 เนี่ยจะเป็นแนวรับแนวสุดท้ายนะครับ จะสังเกตว่าหลังจากที่มันชนตัวแนวรับแนวสุดท้ายนะครับ ราคาก็สามารถพยุงตัวเด้งขึ้นไปอีกได้นะครับ หลังจากขึ้นไปที่ประมาณ 2.6 กว่าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคาก็ได้ ปรับนะครับ กลายเป็นขาลงนะครับ เมื่อมาแตะตรงแนวรับที่ 2.31 นะครับ จะสังเกตว่ามัน มีแรงที่จะเด้งไปต่อได้นะครับ คราวนี้จุดออกจะออกที่ราคาเท่าไหร่นะครับจุดออกจุดแรกจะเป็นราคาที่ 2.44 นะครับ จุดออกที่ 2 จะเป็น 2.54 นะครับ 2.65 แล้วก็ 2.80 นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของตัว indicator ดีกว่านะครับว่ากราฟในภาพรวมมันจะเป็นขาขึ้นหรือ ขาลงนะครับ ผมก็จะเปิดตัว MACD นะครับ ตัว MACD นะครับ สังเกตว่าสัญญาณอยู่ในทิศทางบวกนะครับ เนื่องจากเส้นสีฟ้ากำลังจะมุดขึ้น นะครับ ในช่วงที่มันต่ำกว่าศูนย์นะครับ ย้อนอดีตไปถ้าเส้นสีฟ้ามุดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเส้นสีฟ้ามุดขึ้นจะสังเกตว่ามันกำลังจะเป็นขาขึ้นนะครับ Time Frame ที่ผมเลือกใช้จะเป็น Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ โอเค แสดงว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นนะครับ มาดู Time Frame เล็ก Time Frame ย่อยนะครับ Time Frame 2 ชั่วโมงนะครับ เหมือนกันเลย Time Frame 2 ชั่วโมงนะครับ จากอดีตที่ผ่านมานะครับ ดูง่ายๆเลย ถ้าสีฟ้ากำลังจะตัดขึ้นในโซนที่ต่ำกว่าศูนย์ เทรนด์มันจะเป็นขาขึ้นนะครับ มาดู ในปัจจุบันนะครับกำลังจะมุดขึ้นนะครับ มาดู time frame 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 1 ชั่วโมงก็มุดขึ้นแล้วนะครับกำลังจะขึ้นเหนือศูนย์นะครับ จากการวิเคราะห์แนวโน้มนะครับ ก็หลังจากที่ตัว IOST นะครับ เป็นขาลงมาตั้งแต่ วันที่ 15 นะครับ เมื่อ 3 วันที่แล้ว นะครับ จนมาถึงวันนี้ก็กำลังจะปรับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ